สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนสริไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับรถตู้เกียร์ออโต้กันบ้างนะคะ เป็นรถเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับโปรตอนนี้นะคะ ลูกค้าขับรถนะคะฟรี 60 วันนะคะสำหรับโปรโมชั่นขับฟรี 60 วันนะคะ รถตู้ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ จะเป็นรถปลดระวางหน่วยงานราชการนะคะรับประกันไม่มีรถป้ายเหลือง ไม่มีรถวิ่งวินปลดป้ายมาขายนะคะ ในส่วนตรงนี้เรารับประกันเลยว่ารถสวยไม่ช้ำรถสภาพเดิมเครื่องยนต์เดิมนะคะ เล่มไม่สูญหายไม่ชำรุดนะคะ ในส่วนของรถตู้ของเรานะคะคันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่ล่าสุดเลย Toyota Commuter 3.0 Auto ปี 2016 นะคะสำหรับคันนี้เป็นรถสีบรอนซ์รายละเอียดข้างในนะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆสำหรับคันนี้ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 715,000 บาทสำหรับเกียร์ออโต้ปี14ปี 16 นะคะสำหรับคันนี้รายละเอียดรถสภาพเดิมๆ พร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ ติดต่อหาปุ้ยเพชรยนต์ได้เลยค่ะ 064-146-2466 นะคะ ปุ้ยเพชรยนต์ เราเปิดบริการทำการทุกวันนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็เปิดนะคะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดทำการนะคะ วันหยุดนะคะตฤกษ์เราก็เปิดทำการทุกวันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ 064-146-2466 นะคะ ปุ้ยเพชรยนต์ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในของรถตู้คันนี้กันบ้างนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวจะพามาชม คันนี้จะเป็นรถเข้ามาใหม่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า นะคะ เกียร์ออโต้นะคะเบาะภายในเป็นสีดำนะคะเบาะภายในเป็นเบาะหนังสีดำรถ เบาะสวยคันนี้เบาะไม่ช้ำเลยนะคะ ภายในนะคะก็จะมีในส่วนของมีวิทยุติดมาให้นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะคะ ขับง่ายๆนะคะ เป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจแล้วอยากได้รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะดูรถจริง สามารถนะคะ ติดต่อสอบถามเส้นทางกับปุ้ยได้ค่ะ 064-146-2466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ ลูกค้า ที่สนใจนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถจริงได้เลยค่ะ ที่ถนนเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ นะคะ ในส่วนของรถตู้ของเรามีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในส่วนของรถตู้นะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นเบาะ VIP 3 แถวนะคะ เดี๋ยวจะพาชมภายในนะคะ เป็นเบาะหนัง VIP 3 แถวแบบหนาเลยนะคะคันนี้เบาะสีดำ หลังคามีแปะมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับรถตู้ VIP คันนี้นะคะ แปะหลังคามาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมภายในกันนะคะ เกียร์ออโต้ขับง่ายนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซล รับประกันเครื่องยนต์เดิมนะคะ มีเล่มนะคะทุกคัน นะคะ ลูกค้าซื้อสดนะคะ พร้อมโอนได้เลยนะคะ รถมีเล่มพร้อมโอนได้เลยนะคะสำหรับ นะคะ ลูกค้าที่สนใจอยากจะซื้อสดนะคะ ซื้อเงินสดนะคะ สนใจรีบติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ รถของเรานะคะรถสวยไม่ช้ำ คันนี้นะคะ ได้เป็นสี บรอนซ์เงินนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะสำหรับรถตู้ปี 2016 นะคะ แล้วก็ได้เครื่อง 3,000 ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะดูรถตู้นะคะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ลูกค้าสนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดด้านหลังนะคะ ให้ชม รายละเอียดกันก่อนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเบาะ VIP ด้านหลัง 3 แถวนะคะ มี 3 แถวเป็นเบาะหนังสีดำ VIP นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถสังเกตได้เลยค่ะ ด้านหลัง ไม่ช้ำนะคะ รับประกันไม่มีชนแน่นอนในส่วนของรถตู้ของเราค่ะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิต หรือไม่มีประวัติเครดิตก็สามารถออกได้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ออกรถที่แบบไม่ต้องใช้เงินนะคะ แต่ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะผ่อนแบบเบาลงนะคะ ลูกค้าบอกว่านะ อยากจะดาวน์เพิ่มในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ ลูกค้าสามารถจัดได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ ในส่วนของเอกสาร อาชีพลูกค้าออกได้ทุกอาชีพค่ะ เอกสารง ่ายๆเลยนะคะบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนนะคะสำหรับพนักงานบริษัท ลูกค้าที่เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีร้านเช่าร้านหรือเปล่าเป็นบ้านตัวเอง ถ้าเกิดร้านเช่าร้านก็ใช้สัญญาเช่าปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่นะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ ทุก ทุกอาชีพนะคะ ขออนุญาตขอ statement ย้อนหลัง 6 เดือน แต่ลูกค้าท่านใดนะคะที่บอกว่า ฉันไม่ได้เดินบัญชีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขออนุญาตคุยเป็นเคส by เคสกันนะคะ ลูกค้าค่ะนะคะ เป็นเคส by เคสกันได้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามปุ้ยเพชรยนต์ได้ตลอดค่ะ 0641462466 นะคะ ฝากกด subscribe สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่เพื่ออัปเดตโปรโมชั่นรายละเอียดนะคะ ข้อมูลเงื่อนไขดีๆนะคะ จะมีมาให้ลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับโปรดีๆนะคะ ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับปุ้ยเพชรยนต์ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ